โอเคนะครับ เรามาดูกันห้องต่อไป นี่สวิตช์อยู่ข้างนอกนี้นะครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ ห้องสำหรับห้องนี้สวิตช์จะอยู่ด้านนอกนะครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ นี่เป็นสวิตช์ของระเบียง ไหนลองลองอันนี้สิ ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ หรือว่าอันนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่อีก ไม่มีอันไหนที่ใช่เลยนะครับ ไม่ไม่เป็นไรครับ เราก็ปิดไว้แล้วกัน
อันนั้น อันนั้นอันนั้นอันนั้นอ่ะ
อย่าอย่าอย่าไปนี่ของเขาเยอะ มันไม่ติดนะครับ มันไม่ติดมัน
มันติดมันติด
ไม่มันติดหน้าห้องนี่ อ๋อ ติดแล้ว ติดแล้ว โอเค นี่นะครับ แผงสวิตช์เขาเป็นแบบนี้นะครับ กลมๆนะครับ สมัยนี้ไม่มีแล้วนะครับ แบบกลมๆแบบนี้ โอ้ นี่เป็นเครื่องครัวสมัยโบราณ <coughs> นี่ครับ นี่ผมไม่รู้ไว้ทำอะไรนะครับ
มันไม่ใช่อันจริงอ่ะมันไม่ใช่อันจริงๆอ่ะมันสีขาว
อ๋อตัวนี้มันเป็นโมเดลนะครับ โมเดล แต่ว่าทำเหมือนมากเลยนะครับ เป็นกระเทียมนะครับ กระเทียมหัวใหญ่เลยนะ
คืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นตะเกียงนะครับ <coughs> นี่เป็นตะเกียงน้ำมันก๊าซนะฮะ
ที่ตำ
ครับ อันนี้เป็น เครื่องครัวสมัยโบราณนะ นี่ฮะ สมัยนี้ก็ไม่ค่อยมีใช้กันเท่าไหร่แล้วนะครับ แต่บางบ้านอาจจะใช้อยู่ก็ได้ นี่ครับเป็นกระบวยนะครับกระบวย
แล้วนั่นอะไรอ่ะนั่นคืออะไรอ่ะ
สมัยก่อนเขาจะใช้กระบวยในการตักน้ำนะครับ
นั่นคืออะไร
อันนี้เป็นเขาเรียกว่ากระต่ายขูดมะพร้าว เวลาใช้เราก็ต้องนั่ง แล้วก็ขูดนะครับ ขูดเอาเอาหัวนี้ขูดนะครับ
อันนี้ที่ขี้เหรอ เนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะที่ขี้เหรอว่า
ไม่ใช่ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่เป็นที่ลงกรสมัยโบราณนะครับ เขาจะใช้กรนะครับ ไม่ได้ใช้ลูกบิดเหมือนปัจจุบันนี้ อ่า โอเค ปิดไฟให้เขาด้วยนะครับ นี่ครับ ลักษณะโครงสร้างของหลังคาสมัยก่อนนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ จะไม่มีฝ้าเพดานนะครับ จะโล่งๆให้เห็นโครงสร้างแบบนี้เลยนะครับ
อ้าว อ้าวไม่มีอะไรข้างใน
ส่วนนี้เป็นโอ่ง <coughs> โอ่งดินเผานะครับ <coughs> แต่เขาไม่ได้หงายขึ้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำฝนมันจะลงมานะครับ เขาคว่ำลงนะ อันนี้เป็นไม้ที่ทาแลกเกอร์ มันเลยนะครับ
โอเคไปข้างล่าง
มันก็ เวลาโดนน้ำอะไรมันก็จะทนขึ้นนะครับ เพราะว่าทาเคลือบไว้ เนี่ย มันเย็นโล่งนะครับ บ้านแบบนี้มันมีข้อดีนะครับ
เฮ้ยลืมปิดไฟอ่ะ ลืมปิดไฟ
มันมีข้อดีกว่าบ้านสมัยใหม่ตรงที่มันจะ มันจะโปร่งโล่งลมมันจะโกกนะครับ ซึ่งบ้านสมัยนี้จะต้องใช้พัดลมช่วย